สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ ตอนนี้ก็ พาสมาชิก YouTube เพื่อนเพื่อนๆสว นะมา บ้านวังเยี่ยมนะฮะ
โอ้
มีอะไรมาฝากปู่ของยอดค่ะ
โอ้น้ำน้ำน้ำ สวัสดีค่ะอยู่กับช่องยาซี่กกอกนะคะ
สองถุงเลยบ่
อ่ะพอดีเอาให้ทั้งสองเลยแหละมัน
ตูตูน้ำ
เพราะว่าเมื่อวานเราลำเนาะลำฉลองบริษัทมูลโอมโฮมซับ
อืม
ก็เลยของถวายเพื่อนนั่นแหละแล้วก็ทีนี้เราศึกษา เราก็เลยเอามาฝากปู่ของย่าพา ไป วันนี้ที่สองมาจนมาจะมุ่งมาก โอ้ยผลไม้ยา เพราะว่าในเหตุผลบริษัท เพิ่น
อืม
ก็เลยอันมันนี้ของหวายมันหลายคนก็เลยแบ่งมาให้เจ้า
ประมูลบริษัทเลยเอามาฝาก
เมื่อวานนี่อ้าย
เต็มเลยย่า
แม่เลยร้านไม่อ่อน
อ๋อ
ลูกสาวกู
ลูกใครอ่ะ
กูเอาผัว
ลูกนกยุง คุณนกยุง
ไม่น้องน้ำ
แม่น้ำเนาะ
อ้าว
น้ำมันเป็นพี่นกยูงเป็นพี่สาวของนกยูง
อ๋อเป็นพี่สาวของนกยูง
น้องยุ่งหลังยางแล้วของน้อง
จ้ะขอแก้นะฮะลูก
ของนกยูงนะย่างแล้ว
น้องน้ำ
อันนี้เป็นของน้องน้ำเป็นพี่สาวโอ้คือขาวอลาดอยู่เทบันนี้
อืม
<laughs>
ปัญญาอ่อน
อืมขาวเต็มปีเลย
เออขาวเต็มอีหลีบันนี้
แม่มันก็ขาวเด้
อืม
เออ
แม่มันก็ขาวบ่ โอ้
ขาวเป็นไงมัน
จังบ่
อืม
แล้วแม่มันไปแม่แม่มันไปใส่นี่นะ
อุ้ยดื้อแท้นี่ แม่ไปวานเขานั่งเลย
โอ
ยังว่าเขามาไหวนี่
้ เอามาไว้นี่ไปวางเขา
เออให้ยายเอา
อ๋อ
ดูนอนหลับปุ๋ยเลย
อ่า เออ
ขาก็อวบอวบโอ้โห
ดื้อ
บ่
ฮึ
มันความคาดเนาะ
อ๋อวัยนี้กำลังคลานแล้วก็พอคลานก็คลานไม่หยุดอะนะยาย
คาดระบบก็คือนั่ง
อ๋อข้าขานก็ขานไม่อยู่อีหลีเบิ่ง
อืม
อืม
แต่เอาอันนี้มาห้องหัวหลาน
โอ้ฉันพ่อเพิ่นว่าอยู่ขลานคอยขาวจุนพูนอยู่ได้เพิ่นว่า
อืม
ไม่ใช่อ่อนน่ะนะ
เออคนห้องก็ออกไปแล้วเขาออกไป
บ่ เพิ่นว่าได้ติดหลานเพิ่นบ่ซ่า อ้า
บ่
ขาวจุนพูนอีหลีเนาะ ขาวจุนพูน
ความดื้อ
แต่แพงได้ลูกมันน่ะ
พ่อมันกับเขา
อืมดู
แม่มันกับเขา เอื้อ
บ่
น่ารักเชียว
พ่อแม่มันขาวเบิดบ่
อืม
ขาว
เอ้ยขาวจั๊วะ
อู้หน้าเหมือนยัง
อันไม่ยิ่งเนาะเด็กหน่อยนะไม่ยิ่งว่ะ
อืม
ใหญ่ใหญ่คืออันใหญ่คืออีอันนั้นใหญ่คืออี
คือแม่มันหั่น
คือแม่มันน่ะติ
พ่อกับแม่คือกันเนาะ
อืม
อืม
พ่อมันดำ
แต่ว่า ลุงยูมันเป็นคนน้อยเนาะ
เออคนน้อย
พ่อกับขาวแม่ก็ขาวเนาะ
อันเด้ลอตเตอรี่
อ้าว
ใครจะซื้อปูเหรอ
โอ้ยปู่จ๋าเสี่ยงโชคมาแล้วปู่เอ้ย
ซื้อให้อาจารย์
ไอ้นี่ยาพาก็ต้องต้องเรียกว่าหลีนนะ
ปู่เอ้ยเสี่ยงโชคมาแล้วปู่
หลานหลีน
ปู่เสี่ยงโชคเลยปู่
หกเก้า ว่ามันยังเป็นเก้าหกผมว่า
เลขยางวันนี้ปูฟันดีอยู่บ่
อืม
หกเก้าไปเลย
ย่า
ให้หก
เป็นไงเลขสวยไหมย่าพา
นะ
เลขได้เลขยังเนี่ย
บ่ได้หยังยาผ้าน่ะบ่ได้หยัง อันนั้นเลขปูจังว่าเพิ่นว่าขายซื้อลอตเตอรี่จังว่า
โอ้ปู่ทาซื้อลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
อาจารย์ใส่ละโอ้อันใครให้ซื้อ
ซื้อลอตเตอรี่พี่น้อง
อาจารย์มันมาบอก
ได้เลขยังเนาะ
เลขศูนย์บอก
ปูได้เลขยังปู
เพิ่นฝากเพิ่นฝากเพิ่นฝาก
เอาแม่
อ๋อเก้าหกหกเก้า
บ่
ฮะ
สองสองบิด
อะไรนะ
ก่อนออกแล้ว
เพิ่นบอกว่า ตัวเดียว
เนาะ อันนี้บอก
อันนี้เพิ่นบอกให้ ผู้ขับเพิ่นมาซื้อลอตเตอรี่หกเก้า
อ่ะไม่เป็นไรย่าเดี๋ยวหนูลงคลิปเสร็จหนูไปซื้อเลยนี้
สองวีคแล้วติดต่อกัน
ได้มาจากไหน ของปู่
เลขอะไร
เขาบอกว่าให้งวดที่แล้วแปดแปด
เหรอ
งวดนี้ให้หกเก้าอีก
อ๋อ
เออ
อันเป็นแปดบางอย่าง
เอฟ ซี นะฮะโปรดพิจารอะไรนะ
โปรดใช้วิจารณญาณ
จารณญาณในการรับฟัง แต่ว่าถ้าเสี่ยงโชคไว้สักใบสองใบก็คงดี เดี๋ยวเรียนก็จะเสี่ยงตามที่ย่าบอก ไม่ไม่เราซื้อเลยนี้ พอดีซื้อในเป๋าตังค์แล้ว
จังได๋มื้อนั้นมันเฮือนหนูอยู่ซิเลิกมื้อนั้นมันมาเอง
โอ้ยยังหลังหัวคือเก่า
โอ้คือเก่าบ่ของมืออยู่เฮือน
พูดน่ะอยู่เจนู่นน่ะแล้วอยู่พักตูน
เออเออมาส่ง
ไม่เยี่ยมก็เดี๋ยว
มันมาเฮ็ดยังหัวคือเก่าอยู่
มาหาย่า
ผลไม้มา
ผลไม้มาให้
พอดีเมื่อวานทำบุญบริษัทก็ ลุงป้าก็ให้ย่าเอามาฝากเนาะ
ว่าเราไปหาเฮ็ดได้นี่น่ะ
หาเฮ็ดใส่บัด
ไม่ใช่สาวพุ่นแล้วไปหาเฮ็ดอยู่หน้าเจ้า
พอรออยู่ที่นานเนี่ย
มันอันนั้นอยู่บ่
จะไปหาเห็ดน้
อ้ออยู่บ่เฮ็ดเพิ่งคุม
ไอ้เพิ่งคงมันบ่ได้ออกขาย
ยังลอยอยู่บ่
ำตอนนี้ที่กกอกมีเห็ดละโงกขึ้นแล้ว
น้าแม่ย้ายมาเลย
สวัสดีจ้า น้องแม่สวัสดีจ้า
เอาของมาเดี๋ยว
อยู่อุดรคือเก่าแล้ว
อ่าสวัสดีครับ
เก่าบ่
แต่ขยับมาอยู่บ้านดุง
อำเภอบ้านดุง
มาอีกบ่
จากอำเภอน้ำโสมมาอำเภอบ้านดุงบ่อืม
คำว่าได้บ่เมื่อ
แล้วแล้วพักที่ไหนทีนี้ พักอยู่ที่นี่ใช่ไหม
เพิ่นว่ามื้อนั้นเพิ่นไปขนของ
เที่ยวไม่ไหว
ใกล้ๆ
เจ็ดสิบโลเนาะ
อ๋อ
ไปกลับก็วันละห้าร้อยคุณแล้ว
อ๋อ
ต้องไม่เที่ยวแล้ว มานอนไปกลับ
จ้า
อ๋อ คือพักอยู่บ้านดุงเหมือนเดิม
ใช่ใช่
อ๋อเขา
แล้วน้องแหม่ม
เขามีบ้านพักให้ที่บ้านดุง อ๋อ
จากนี่ไป
จ้ะ
ไปกลับก็ ร้อยสี่สิบค่าน้ำมันก็วันละห้าร้อย
ใช่ก็ไม่เที่ยวแล้วมันก็ไม่ไหวแล้วเนาะ
อืม
เที่ยวทุกวันไม่ไหวหรอก
อ่า เที่ยวไปเที่ยวมาทุกวันไม่ไหว
แม่มาอยู่บ้านก็น่ารักทำความสะอาด
อ๋อก็สรุปว่า
บ้านช่อง
พักที่อำเภอบ้านดุงนะคุณผู้ชม
อันนี้มันใกล้
ว่างสินะ
จังว่ามันยังบ่ได้เนาะ
ค่ะ เอา
ไม่ว่างก็เวียนอยู่ใน
มื่อนี้ก็ไม่ได้ไป
หยุดชดเชย
หยุดชดเชยอ๋อ เป็นเป็นทหารเนาะ
เรียนน้อย
เป็นทหารเนาะ
เมียพาเลี้ยงเลี้ยง
ดู
ตะซังแต่เอาไปไว้ก็
ลานแล้วก็แม่ ลานแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงลูกแม่มันเลี้ยงแม่มันใหญ่แล้วมาเรียกหลานเรียกหลานแล้วก็มาเรียกเลนว่ะ
อืม
บ้านนี้ลูกอีกี้มันเป็นหลอดมันบอก
เออ
เออเนาะ
อ่า
หลอดไปเห็นเลยได้ก่อน
หล่อนก็มาแล้วบ่
ออกแล้ว
ลูกหลานเหลนหล่อน
เออ
ร่อนคืออะไรอ่ะ
เห็นแล้ว
ลูก
ลูกหลานเลนหลอด
หลานหน้าลูกของหลานเอาผัว
ลูกของคนนี้อีกไง
จ
นคนนี้อะคนนี้โตอีกมีลูกอีก
เอาว่าลูกลูกยาพาแล้วก็หลานแล้วก็เหลนลูกเหลนบัดนี้
โอ้ โอ้
แบบนั้นเลยเสือจึงจะเข้าใจ
ปาด
มันได้ลูกไม่ร้อนเอาผัวอยู่
ปา
ถ้าใครอายุถึงก็จะได้เห็น
ด
อันนี้มันละเอาผัวได้ลูกได้ยินกูห้ามตาย
โอ้
เป็นไงอ่ะ
ลูกเขาก็ตาย
ขั้นที่ห้าแล้วถ้านับจากย่าใช่ไหมขั้นที่ห้าแล้วนะเนี่ย
อ่า
ขั้นที่ห้าแล้วเนาะ
เออถ้านับจากย่ามาน่ะ ตอนนี้เป็นขั้นที่ห้าแล้ว
สัตว์สติอะไรหลายหลายอะไร
วงศาคณาญาติแบบห้าระดับ
อันเห็นอันเห็นอันว่าอันเพนว่าอันอันเจ๊บอยว่าไปสั่ง รถ
โอ้นะฮะอ่ะอัปเดตคลิปนี้นะครับ ต่อจาก
วันนี้ก็มาบ่อย
ที่เรา มาทานข้าวกันเนาะนะฮะ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ